มีโปรเจกต์จากต่างประเทศอะไรไงติดต่อมาอีกไหมคะคุณครู
มีค่ะ
มีเลยใช่ไหม
เยอะเลย
ติดลมบนเลยเหรอคะแล้วครู say yes ไหมคะ
ก็กำลัง <chuckles> คือใจหนึ่งเนี่ย โปรเจกต์ต่างประเทศที่ติดต่อมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว้าว มันน่าท้าทายมากแล้วเรายังไม่เคยทำ ใช่แต่ยัง
ดูเหมือนว่าบทเจ้าของโรงแรม The White Lotus สาขาไทยแลนด์จากซีรีส์ระดับโลกนะคะ ที่ครูเล็ก ภัทราวดีมีชูธนรับบทนะคะสีตลา inner ดีค่ะ ก็ขนาบซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดทั้งนั้น คุณเล็กก็ยังไม่ drop เลยนะคะ ก็ทำให้อาจารย์สอนการแสดงชาวไทยคนนี้ และท่านก็เป็นถึงศิลปินแห่งชาติด้วย เตะตาผู้สร้างอินเตอร์หลายเจ้าค่ะ เห็นเงียบๆแบบนี้งานเข้าเพียบเลยค่ะ ส่วนหนึ่งครูเล็กบอกว่าเป็นเพราะแรงผลักดันจากผู้สร้างซีรีส์นะคะ เรื่องนี้ก็คือเขาชื่อคุณไมค์ไว้นั่นเองค่ะ ที่บอกกับนักแสดงรุ่นใหญ่ว่า I want to bring you back you have something special ค่ะ เขาเชื่อว่าครูเล็กเนี่ย คือเขาเรียกว่ามหัศจรรย์นะด้านการแสดงอยากจะชวนกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ชื่อชั้นระดับครูเล็กด้วยเล่นหนังเมื่อไหร่ตีบทแตกค่ะ ยิ่งในซีรีส์ดังนะคะครูเล็กเนี่ยเขารับบทเป็นดาราเก่า ก็นี่ค่ะมีการนำคลิปจริง ครั้งครูเล็กเคยร้องลำตัดเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยใส่เข้าไปในเรื่องในซีรีส์ดังด้วยนะคะ ซึ่งครูเนี่ยร้องเองแต่งเองขยับกลับเองแบบครบเครื่องสุดๆค่ะ คุณไม้ไว้เขาค่อนข้างทึ่งนะคะ ซึ่งปัจจุบันครูเล็กอายุ 77 ปีแล้ว โอกาสที่เข้ามาก็เหมือนเป็นการเติมไฟ เพราะว่าบอกว่าเห็นบทก็สู้ตายนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้มีออดิชั่นออนไลน์ข้ามทวีปพร้อมปรับตัวอยู่เสมอค่ะ
ทำไมไม่ค่อยเล่นหนังเล่นละครเพราะว่ามาก็ให้เล่นบทซ้ำๆนะถ้าเล่นเป็นยายก็เป็นยายเล่นเป็นแม่ก็เป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต่างประเทศนะมันมีอะไรที่แบบฮะเฮ้ยบทนี้มีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย มันท้าทายมากสำหรับเราที่เป็นนักแสดง ก็อยากไปลองว่าเราจะทำไหวไหม เนาะบางทีก็ จะไปตายอยู่เมืองนอกเหรอเพราะว่ามันบางทีมันเครียดอยู่เหมือนกันเพราะว่า มัน พวกงานพวกนี้มัน require energy หรืออะไรเยอะแต่ดิฉันก็เป็นคนแบบเอ๊ะไม่เป็นไรไปตายตรงไหนก็ได้แต่ว่าได้ทำ ก็เนี่ยค่ะก็มี เยอะ <chuckles> require คนที่อาจจะมี experience ประสบการณ์ เพราะว่าเขามีให้เลือกเยอะไงแล้วเราต้องเลือกแข่งกับคนทั้งโลกอะ ค่ะ ก็ต้องฝีมือหน่อย <laughs> ก็ต้องออดิชั่นค่ะต้องออดิชั่นแล้วเดี๋ยวนี้ออดิชั่นยูทูบเป็นคอมพิวเตอร์อะมันไม่เหมือนแต่ก่อนเราไลฟ์มันง่ายเป็นกับคอมพิวเตอร์แล้วบางทีก็ซ้อมเป็นซูมเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แปลกๆอยู่แต่ว่าก็โอเคประหลาดดี ดิฉันภัทราวดีมีชูธน ผู้สร้างผู้เขียนบทผู้แสดงผู้กำกับ บางทีก็ออกสตังค์เองด้วย
ครูเล็กผู้ซึ่งทำทุกอย่างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครูเล็กเล่าว่ามีโปรเจกต์ชวนไปเป็น character ในเกมด้วยอันนี้แปลกนะคะ แต่ว่าครูติดงานใหญ่ค่ะ ก็คือนั่งแท่นเป็นผู้สร้างซีรีส์ทางโทรทัศน์ค่ะ อย่างที่บอกไปกำกับเองเขียนบทนำแสดงเอง ซึ่งก็เป็นการกลับมาทำงานในวงการจอแก้วแบบเต็มตัวในรอบ 15 ปีกับเรื่องขมจนขำนะคะ เป็นละครน้ำดี ครูเล็กบอกว่าจะมีทั้งมุมสุขภาพจิต แล้วก็เล่าเรื่องราวของผู้คนหลากหลายวัยเลย ซึ่งการกลับมาทำซีรีส์ครั้งนี้ครูเล็กยอมรับนะคะว่าเป็นการนำวิชาค่ะ จากตอนที่ไปเล่น The White Lotus นะคะ ก็เป็นเหมือนโรงเรียนสอนการแสดงขนาดใหญ่ของครูเล็กเลยค่ะ แล้วก็เอามาใช้นะคะ มีการทำ production หลายอย่างรูปแบบการแสดงการร่วมงานกับสายอินเตอร์ ก็เอามาปรับใช้กับงานในบ้านเราด้วยค่ะ
ไปเล่น The White Lotus เนี่ยได้ความรู้มาเยอะเลยเรื่อง system การทำหนังละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การบริหารจัดการการหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าไปเล่น White Lotus อะเหมือนไปเข้าโรงเรียน แล้วก็เจอคนเก่ง ๆ ระดับโลก แล้วเราอยู่กับเขาเป็นเดือนอะทำถ่ายทั้งหมด 6 เดือนอะเราก็คุยกับคนนั้นคนนี้คนนั้นก็ให้ความรู้ ยังมีมาสอนเราที่หัวหินก็มีนะคะเช่น โอเคเขาก็จะถ่ายฉากหนึ่งเนี่ยเขาก็จะถ่ายเขาถ่ายเหมือนละครเวทีเลยคือถ่ายทั้งฉากเสร็จ ถ่ายเป็น long shot มีกี่กล้องวางเป็น long shot เสร็จเขาก็เริ่มมาเจาะเป็นคนๆแต่นี้พอมาเจาะเป็นคนๆเนี่ยกล้องเขาจะอยู่ใกล้ๆโอ้โฮใกล้มากเลยนะ แล้วเขาก็จะบอกเวลาเราพูดเนี่ย อย่างเงี้ยจะพูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องพูดสมมุติว่าอยู่ตรงนี้นี่แค่เนี้ยนี่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นักแสดงของเขาเนี่ยโอ้โฮดาราใหญ่ๆเขาไปอัดกันอยู่ข้างกล้องเลยเพื่อที่จะให้สายตาเราอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่ว่า มองจริงๆ
โอ้โหก็จะบอกว่าเป็นการทำงานแบบมืออาชีพมากๆ
คุณไมค์อะ
เพราะว่าถึงแม้ดาราเบอร์ใหญ่บางคนเนี่ยจะไม่ได้เข้าฉากแต่ก็มาช่วยนักแสดงคนอื่นๆ
ครับ
เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาสมจริง อย่างที่คุณเล็กบอกว่าเบอร์ใหญ่ๆ ไปอยู่กันข้างกล้องหมดเลยให้เหมือนกำลังเล่นกับเราจริงๆ
ครับ
ทั้งที่ตอนนั้นเราแสดงคนเดียวด้วย
จริงน่าจะเป็นเหมือนการเรียนรู้ใหม่ของครูเล็กในวัย
ค่ะ
77 ปีนะเป็นครูของนักแสดงหลายคนอีกทีหนึ่งแต่พอไปเรียนรู้ก็น่าจะได้เทคนิคใหม่ๆเอามาใช้ด้วย
ค่ะ ได้เยอะแล้วคุณเล็กก็บอกว่าจริงๆ คุณเล็กเข้าไปเรียนรู้เสร็จ แต่คนที่มาเรียนรู้กับครูอีกคือน้องลิซ่า เข้ามาฝากเนื้อฝากตัวเรียบร้อยเลยครูบอกน้องก็น่ารักนะคะ ซึ่งเห็นฉากลำน้องออกเนี่ยแวบเดียวเท่านั้นน้องถ่ายถึงนั่นนะคะครึ่งคืนตีหนึ่งตีสองก็เรียกว่าถ่ายทำกันละเอียดมากๆ
ครับ
หรือแม้แต่ที่เขาบอกว่าเห็นอยู่ไกลๆลิบๆอะที่ต้องทำท่าลำอะก็ยังต้องลำอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงนะแม้จะถ่ายนักแสดงหลักที่อยู่ข้างหน้าณเวลานั้นคือทุ่มเทมาก
มันคือเรื่องความสมจริงและมันคือความ การให้เกียรติคนดูด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะเวลาเราจับหลักๆเราชอบดู cameo นะ หลังๆว่าเอ้ยข้างหลังจริงหรือเปล่าข้างนอกจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหม นะคะ ซึ่งการใช้ไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วก็มีนักแสดงไทยร่วมหลายคนเลยคุณผู้ชม คุณเล็กบอกว่าตรงนี้เป็นโอกาสมากๆนะคะ แล้วก็แน่นอนอย่างปาร์คทำงานอยู่กับวงการภาพยนตร์รู้เลยว่าสาย production บ้านเราเก่งมาก
ใส่ production บ้านเราเวลากองต่างประเทศมาเขาไม่ได้หิ้วกองต่างประเทศมานะ
เนาะ ค่ะ
กองต่างประเทศมาปุ๊บเขาใช้ทีมงานไทยเกือบทั้งหมดนะฮะคุณภาพเราดีจริงๆ
ของเรา และเดี๋ยวนี้มีการคืนค่าถ่ายทำยังอยู่หรือ
Cash rebate Cash rebate ยังมีอยู่นะฮะ
มีไหม ยังมี ยังเป็นการเชิญชวนให้ต่างชาติเข้ามาตั้งทีมถ่ายทำอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่ เพราะว่าเป็นมาตรการแข็งของบ้านเราเหมือนกันนะ cash rebate แต่จริงๆเขาพยายามพูดกันมาเสมอว่าอยากให้ลดอีกได้ไหม เพราะว่าอยากไปสู้กับแบบออสเตรเลียหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาสู้สุดฤทธิ์เหมือนกันนะ เพราะฝั่งเขามีสตูดิโอใหญ่ของตัวเองอะ
ค่ะ
ที่มันสามารถเซตฉากได้ของบ้านเราตรงนั้นอาจจะยังน้อยอยู่บ้านเราเน้น location ดังนั้นสู้ด้วย cash rebate หน่อย
เราเน้น unseen เราจะมีฉากแบบว้าวๆเยอะ
ใช่
แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเรื่องของเงินเขาถ่ายทำเขากลับเข้ามาแล้วเขาได้ตังค์คืนไปด้วยมันก็ดีส่วนบ้านเราก็มีการจ้างงานเยอะขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งคุณเล็กก็เล่าอีกด้วยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังเนี่ยที่ทำให้ตัวเองได้แสดงเป็นตัวเองได้มากขนาดนี้คือทีม The White Lotus เนี่ยเขามาปรึกษาหมดเลยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม
ครับ
ทำแบบไหนถึงจะเป็นคุณเล็กมากที่สุดเสื้อผ้าแบบนี้ใส่แล้วเหมาะไหมคุณเล็กชอบหรือเปล่านะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณเล็กบอกมีชิ้นเดียวเลยคือรองเท้าถ่ายทำทั้งเรื่องมีแค่คู่เดียวเพราะว่ามันเข้ากับ character คุณศรีตลามากที่สุดนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะยังผลงานอินเตอร์รอก่อนอาจจะมีการแบบว่า เขาเรียกว่า cast กันอยู่นะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย แอบห่วงค่ะน้องๆที่โรงเรียนภัทรวดีหัวหินนะคะ ห่วงว่ากลัวจะแบบไม่มีใครอยู่สอนน้อง
ถ้าตัวเองต้องไป
ต้องไปอินเตอร์
อินเตอร์